สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดีมกมลชนกในรายการเกษตรภูกามยาวนะคะ และจากตอนที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้จากวิธีการเพาะเลี้ยงปลานิลจากกลุ่มสหกรณ์ปลานิลบ้านตำพะแลอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาของเรากันไปแล้วนะคะ เมื่อปลาของเราเจริญเติบโตได้ที่แล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่กระบวนการจัดจำหน่ายไปยังพ่อค้าพ่อค้าคนกลาง ส่งไปยังพ่อค้าปลีก และส่งมายังผู้บริโภคอย่างเราๆนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ในวันนี้รายการเกษตรภูกามยาวของเราจะนำเสนอในตอนการเดินทางของปลานิลค่ะ
เมื่อเกษตรกรเลี้ยงปลานิลได้ประมาณ เก้าสิบ วัน ก็ถึงเวลาที่เกษตรกรต้องนำปลาขึ้นจากบ่อ เพื่อนำไปจำหน่ายแก่พ่อค้าคนกลาง ซึ่งการนำปลาขึ้นจากบ่อจัดเป็นขั้นตอนที่สำคัญขั้นตอนหนึ่งที่เกษตรกรต้องให้ความสำคัญ
ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันได้อยู่กับดรสันติวัฒน์พิทักษ์พลนะคะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาการประมง คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ ซึ่งอาจารย์นะคะได้เป็นหัวหน้าโครงการหมู่บ้านวิทยาศาสตร์ปลานิลปลอดภัย โดยโดยตลอดระยะเวลาที่อาจารย์ได้ให้ความรู้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ เพื่อให้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลในบ้านตำพะแลนะคะ ได้มีผลผลิตที่คุ้มค่าและจะสอบถามอาจารย์นิดนึงนะคะว่าในขั้นตอนการนำปลาขึ้นจากบ่อเนี่ยนะคะ ทางคณะเกษตรศาสตร์รวมไปถึงตัวอาจารย์เองเนี่ยนะคะ ได้เข้าไปให้ความรู้กับเกษตรกรอย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของการจับปลาเพื่อนำมาขายเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าปลาถูกเลี้ยงในบ่อเป็นระยะเวลานานนะครับ แล้วก็เลี้ยงกันอย่างหนาแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงของการจับปลาเนี่ยเพื่อให้คุณภาพของปลาดีที่สุดนะครับ แล้วก็จะได้เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคนะฮะเป็นที่ถูกใจของผู้บริโภคเนี่ยเราก็ได้แนะนำให้เกษตรกรเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือจับปลาด้วยความระมัดระวังนะครับ เนื่องจากว่า เครื่องมือที่ใช้จับปลาเนี่ยก็คืออวนนะครับ แล้วก็ ในการลากจับปลาในบ่อเนี่ยอาจจะทำให้ปลาเกิดบาดแผลนะครับ แล้วก็ทำให้คุณภาพของปลาเนี่ยเสียไปนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือในระหว่างการจับปลาเนี่ยนะครับ เกษตรกรก็ต้องทำด้วยความ แต่ว่าต้องทำเบาๆนะครับ ต้องเดินเบาๆในบ่อเบาๆ เนื่องจากว่าปลาที่จับมาขายเนี่ยนะครับ เป็นปลาที่มีขนาดเหมาะกับตลาดนะฮะ แต่ปลาที่ยังไม่ถึงขนาดเนี่ยเกษตรกรก็เลี้ยงต่อไปในบ่อนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงที่จับปลาเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ไม่ระมัดระวังแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณภาพน้ำในบ่อเสียนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลต่อคุณภาพของปลาที่เลี้ยงต่อไปตรงนั้นด้วยนะครับ เราก็พยายามให้ความรู้กับเกษตรกรในเรื่องแบบนี้ครับ
หลังจากที่อาจารย์ได้เข้าไปให้ความรู้รวมไปถึงคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะอย่างเช่นการใช้อาหารที่ผลิตจากฟางข้าวโพดนะคะทำให้เกษตรกรนั้นมีผลผลิตเพิ่มมากขึ้นหรือไม่คะ
ถ้ามองในแง่ของผลผลิตเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้อาจจะยังบอกไม่ได้ว่าเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสิ่งที่เรานำไปถ่ายทอดให้กับเกษตรกรเนี่ยก็คือเราเน้นเรื่องของการลดต้นทุนนะครับ แล้วก็รักษาสภาพแวดล้อมนะครับ เราใช้วัสดุเหลือใช้จากการเกษตรนะครับ ก็คือเปลือกข้าวโพดไหมข้าวโพดฝักอ่อนนะครับ มาเป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารปลา ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสามารถลดต้นทุนด้านอาหารปลาลงได้นะครับ เมื่อต้นทุนลดลงนะครับ เกษตรกรก็ มีกำไรมากขึ้นนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นตัวอย่างให้ เกษตรกรรายอื่นนะครับ หันมาเลี้ยงปลานะครับ ซึ่งผลผลิตในภาพรวมของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับในอนาคต
ค่ะก็นับว่าการสนับสนุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะภายใต้การดูแลของคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยพะเยานะคะเป็นการช่วยให้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลมีผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะและยังเป็นการรักษาสภาพแวดล้อมอีกด้วยค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะลุงสมิงค่ะจากตอนที่แล้วนะคะคุณลุงสมิงเนี่ยได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะพันธุ์ปลาการอนุบาลพันธุ์ปลารวมไปถึงการใช้น้ำตกจำปาทองในการมาเลี้ยงปลานิลนะคะ และในวันนี้ปลานิลที่คุณลุงเพาะเลี้ยงนั้นได้มีขนาดที่พอเหมาะสำหรับการจัดจำหน่ายแล้วนะคะอยากจะทราบว่าคุณลุงมีเคล็ดลับในการเลี้ยงปลาอย่างไรบ้างคะ
มันมันการเลี้ยงปลาของเรามันมันเป็นการเลี้ยงที่แบบ อนุบาลปลาลงบ่อมันจะไว อีกอย่างปลาของเรามัน เป็นปลาที่เลี้ยงน้ำธรรมชาติเนาะน้ำมันที่สะอาดน้ำมาจากน้ำตก ปลาจะโตไว อีกอย่างหนึ่งก็บ้านตั้มเนี่ย ธาตุแร่ธาตุในดินในนะในดินของของบ้านตั้มเนี่ยเป็นเป็นแร่ธาตุที่ ปลาเจริญเติบโตไว
ค่ะคุณลุงอยู่กับปลานิลมานานเลี้ยงปลานิลมานานคุณลุงคิดว่า จุดเด่นของปลาของที่คุณลุงเลี้ยงนะคะนี่มีอะไรบ้างอะคะ
มันจุดเด่นของมันเนี่ยปลาปลาบ้านตั้มนี่มันเป็นปลาที่เลี้ยงแบบ ไม่เหมือนไม่เหมือนที่ที่ที่อื่นนะนะที่พานที่เชียงรายเขาเลี้ยงแบบ มันมีเล้าหมูเล้าไก่อะไรเยอะแยะ ของเราเลี้ยงแต่
อ๋อไม่ไม่ได้ใช้
แต่แต่ ไม่ได้ใช้
ขี้ไก่อะไรอย่างนี้
ขี้ไก่ขี้หมูอ่ะ
ค่ะ
เลี้ยงอาหารล้วนๆ
คุณลุงมีวิธีการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคอย่างไรบ้างคะว่าจะเป็นเอ่อการได้ปลาที่ดีแล้วก็มีปลอดมีความปลอดภัยต่อสุขภาพอะค่ะ
ปลาบ้านตั้มนี่มันเป็นปลาที่มัน สะอาดเนาะกินอาหารล้วนๆอ่ะน้ำน้ำมันก็สะอาดบ่อสะอาดทุกอย่างระบบการเลี้ยง
ค่ะเดี๋ยวจะมี พ่อค้าคนกลางมารับปลาจากบ่อตรงนี้หรือว่าอีกบ่อหนึ่งล่ะคะ
จะมีมีพ่อค้ามารับที่นี่บ่อที่นี่
อืม
ทุกวันเลยแหละ
เมื่อเวลาแบบมีพ่อค้าคนกลางมารับปลาจากบ่อเนี่ยนะคะคุณลุงหรือว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาเนี่ย จะต้องทำอะไรบ้างอะคะ
อ๋อเขาเขาเขามาจับให้เราเนาะ
อืม
เราแค่เราแค่ แค่ เก็บตังค์อย่างเดียวแหละเขามาเขา
<laughs> มายืนยืนคุมเฉยๆใช่ไหมคะ
เขามาจับให้หมดเลย <laughs>
สำหรับขั้นตอนการนำปลาออกจากบ่อ จะใช้วิธีการจับปลาแบบแห้ง โดยการวิทย์บ่อแห้ง เราจะต้องสูบน้ำออกจากบ่อให้เหลือน้อย แล้วจึงตีอวนจับปลา จนกระทั่งปลาเหลือจำนวนน้อย จึงสูบน้ำออกจากบ่ออีกครั้งหนึ่ง และขณะเดียวกันก็ตีน้ำไล่ปลาให้ไปรวมกันอยู่ที่ร่องบ่อ ร่องบ่อนี้จะเป็นส่วนที่ลึกอยู่ด้านหนึ่งของบ่อ เมื่อนำไปบ่อแห้ง ปลาก็จะมารวมกันอยู่ที่ร่องบ่อ และเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาก็จับปลาขึ้นจำหน่ายต่อไป การจับปลาลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะทำทุกปีในฤดูแล้ง เพื่อตากบ่อให้แห้งและเริ่มต้นเลี้ยงปลาในฤดูการผลิตต่อไป
แล้ว ราคาในการ ขายส่งให้กับพ่อค้าคนกลางเนี่ยนะคะคุณลุงมีการกำหนดอย่างไรอะคะ
มัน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 อยู่ที่ตลาดปลาเนาะเป็นจะเป็นบางช่วงบางช่วงกันราคามา
อืม
เดี๋ยวนี้ราคาก็เริ่มเริ่มขยับขึ้นละ
อืมประมาณประมาณเท่าไหร่คะช่วงนี้
ขึ้นละ เดี๋ยวนี้ขึ้นดูเหมือนจะ ขึ้นสี่สี่สี่ห้าละเบอร์เบอร์เบอร์หัวนะ
อืม แล้วมีการขายขายปลีกหน้าหน้าบ่อหน้าฟาร์มบ้างไหมคะ
ได้มากจะไม่มีนะ มีส่วนน้อยนะ พ่อค้ามารับไปหมดอ่ะ
อืม ต้นทุนในการเพาะเลี้ยงปลานี่ ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ต้นทุน มันมันอยู่ที่อยู่ที่ที่บ่อเนาะบ่อกี่ไร่
อ๋อแล้วแต่ขนาดของบ่อใช่ไหมคะ
เออแต่ขนาด
ค่ะ ผู้ที่สนใจในการเพาะเลี้ยงปลาอย่างคุณลุงสมิงนะคะและอยากประสบความสำเร็จแบบคุณลุงสมิงสามารถ ติดต่อคุณลุงสมิงได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ คุณผู้ชมคะและในตอนนี้นะคะ คุณพี่ ผู้ที่มารับปลาจากบ่อของลุงสมิงเนี่ยก็ได้ขึ้นปลา ไว้ที่รถเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปดีมขอ ขอบคุณคุณลุงสมิงมากนะคะ ในการมาให้ความรู้ดีๆเคล็ดลับดีๆในการเพาะเลี้ยงปลานิลนะคะ และต่อจากนี้ไปเราไปติดตามกันค่ะว่าเส้นทางของปลานิลเนี่ยจะมีการจัดจำหน่ายที่ไหนกันบ้าง ตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อใหม่ค่ะ
ค่ะ พี่ใหม่นะคะ พี่ใหม่ทราบได้ยังไงคะว่าที่นี่เขามีการเพาะเลี้ยงปลานิลนะคะ
เจ้าของชมรมหรือว่าเซ็กเกอร์นะเจ้า เปิ่นจะโทรมาหาเฮาอะเจ้า แล้วเฮากลับมาเอาปลา
แล้วพี่ใหม่เคยรับปลาจาก บ่ออื่นบ้างหรือเปล่าคะ
มีเจ้าไปเรื่อยๆอะเจ้า
นอกนอกนอกจากที่ อยู่ในกลุ่มสหกรณ์นะคะ
มันมีหลายชมรมอะเจ้าแล้วเฮาเปิ่นจะโทรมาหาเฮาแล้วเฮาก็เข้าไปเอาอะเจ้า
ค่ะแล้วจากปลาที่ชมรมนี้กับชมรมอื่นนะคะ พี่ใหม่คิดว่ามีความแตกต่างกันยังไงคะ
มันก็คล้ายๆกันนะเจ้า มันแล้วแต่ปลามันบ่อไหนปลาใหญ่ปลาน้อยอะเจ้าแต่ส่วนมากรถน้องเขาจะเอาปลาน้อยอะเจ้า
อืม ค่ะแล้วหลังจากนี้พี่ใหม่จะเอาปลาไปส่งที่ไหนบ้างคะ
นอกจากไปส่งพะเยาแล้วก็จะไปส่งพะแม่ใจอะเจ้า
อ๋องั้น เดี๋ยวหนูขอตามไปด้วยได้ไหมคะ
ได้เจ้า
ค่ะค่ะต่อจากนี้นะคะเราจะติดตามรถ ขนส่งปลานิลไปส่งที่ไหนกันบ้างตามมาเลยค่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว จากจุดนี้พ่อค้าคนกลางที่มาจากทุกสารทิศจะนำปลานิลออกจากบ่อไปยังตลาดสด โดยใช้ระบบบรรจุถังเหมาะกับการขนปลาที่มีจำนวนมาก และมีระยะทางไกล ปลาสามารถอยู่ในถังได้นาน สามสิบ ชั่วโมง ถังบรรจุสามารถควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ได้นาน มีระบบปล่อยออกซิเจนที่ดี เพื่อให้ปลาส่งถึงลูกค้าอย่างปลอดภัยและสมบูรณ์ที่สุด ค่ะแล้วก็มาถึงกันแล้วนะคะ ตลาดสดศรีบุญเรืองที่พี่ใหม่นำปลานิลมาส่ง เราลองเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าปลานิลที่เรานำขึ้นจากบ่อเมื่อเช้านั้น จะไปอยู่ตรงจุดไหนและร้านใดบ้างค่ะ ตามมากันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ปลาของเราก็ถูกลำเลียงลงจากรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนอะไรคะ
ส่งให้พ่อค้าปลีกต่อไปอะค่ะ
ส่งให้พ่อค้าปลีกต่อไปนะคะ ต่อไปเราจะไปสอบถามพูดคุยกับ พ่อค้าแม่ค้าปลีกในตลาดนะคะ ก็หนึ่งก็ขอขอบคุณพี่ใหม่มากนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็พบแล้วนะคะ คุณพี่แม่แม่ค้าปลีกคนนี้นะคะ ที่รับปลาจากบ่อที่เราไปนำขึ้นมาเมื่อกี้ เราลองไปคุยกับเขาดูค่ะ ค่ะ คุณพี่ชื่ออะไร
ชื่อแอนเจ้า
ชื่อพี่แอนนะคะ คือพี่แอนรับปลาจากเอ่อ พี่ใหม่มานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
คุณพี่รับปลาจากเอ่อที่นี่ที่เดียวหรือว่าจากบ่ออื่นด้วยคะ
อืม อย่างไงอ่ะ ก็ทีเดียวนะ
ที่เดียวนะคะ คุณพี่ขายปลาเอ่อปลาปลานิลปลาสดๆเงี้ยค่ะ มานานมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
ค่ะปลา คุณพี่คิดว่าปลา ที่คุณพี่ขายอยู่กับปลาเจ้าอื่นๆนะคะมีความแตกต่างกันยังไงคะ
คืออะไรนะมันก็เหมือนเดียวกันหมดนะคะ
ส่วนใหญ่ปลาที่มาลงที่นี่คือมาจากพี่ใหม่ใช่ไหมคะ หรือว่าที่อื่นด้วย
ที่อื่นด้วยมีหลายที่
อ๋อค่ะ แล้วราคาขายปลานิลตอนที่คุณพี่ขายอยู่ตอนนี้ขายราคาเท่าไหร่คะ
สี่สิบห้าสิบนะคะ
ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่สละเวลาขอบคุณค่ะ มีอาชีพ และมีรายได้ให้กับตนเองเป็นการเพื่อเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจ ให้กับจังหวัดพะเยารวมไปถึงประเทศชาติด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการการเข้ามาศึกษาดูงานณสหกรณ์ผู้เลี้ยงปลาบ้านตำพะแล สามารถโทรเข้ามาแจ้งความจำนงที่คุณลุงสมิงอ้อยหวาน ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด
ค่ะสำหรับรายการของเราในวันนี้นะคะ ก็ดำเนินมาถึงตอนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมมาโดยตลอดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ